สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ฝนก็มืดมาหาป้าแมวป้าเขียวอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้มาเย็นๆประมาณ5 โมงเนาะป้าแมวก็มาไลฟ์ YouTube บ้านป้าเขียวอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ขอกราบขอบคุณน้ำใจ FC นะคะ วันนี้ อวยพรมาให้ป้าแมวสุขสันต์วันเกิด นะคะย้อนหลังเนาะแล้วก็มีช่วย F บอนสีป้าแมวมา ทุกท่านเลยนะคะ แทบทุก รอบประเทศไทยเลยป้าแมวขอขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ป้าแมวก็ดีใจมากนะคะ แล้วแถมยังมี ต่างประเทศก็โทรมาช่วย F บอนสีป้าแมวด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีพี่ป้าน้าอาคุณยายที่น่ารักนะคะท่านผู้ชม ถามว่าป้าแมวทำไม ของป้าแมวไม่ขึ้น แจ้งเตือนเลยนะคะท่านผู้ชม มันเป็นแบบนี้นะคะ คุณป้าคุณตาคุณยายที่เคารพทุกท่านจ๋า นี่นะคะ เป็นช่องป้าแมวนะคะ YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีนะคะ จะมีช่องที่กดติดตามแบบนี้นะคะ กดให้กดติดตามแบบนี้เนาะกดติดตามตัวติดตามที่วงกลมสีแดงนี่นะคะ กดติดตามแล้วนะคะ แล้วก็ยังมี นี่นะคะป้าแมวเลื่อนให้ดูนะคะ ยังมีกดกระดิ่งนะคะ ให้กดกระดิ่งเห็นไหมคะรูปกระดิ่งนะ จะมีกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้นะคะท่านผู้ชม FC ที่เคารพถ้ากดกระดิ่งแล้วป้าแมวปล่อย YouTube ไปเนี่ย ก็จะขึ้นแจ้งเตือน FC ทุกท่านนะคะ นี่นะ เป็นกระดิ่งตัวนี้นะคะ คุณป้าคุณตาคุณยายคุณน้าที่เคารพทุกท่านนะช่วยกดกระดิ่งตัวนี้นะคะ นี่นะ ที่ป้าแมวขึ้นหน้าจอให้ดูนี่นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งไว้แล้วเขาก็จะขึ้นเตือนนะคะท่านผู้ชมค่ะขึ้นแจ้งเตือนให้ FC ที่เขารักที่เคารพทุกท่านนะคะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวป้าแมวจะมาแนะนำบอนสีป้าเขียวก่อนนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะบอนสีป้าเขียวสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่เป็นเบอร์ของป้าเขียวนะคะท่านผู้ชม เบอร์ของป้าเขียวขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ โทร add ไลน์เบอร์นี้ได้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ โทร add ไลน์เบอร์นี้เลยนะท่านผู้ชม ก็ขอฝากเบอร์โทรป้าเขียวแล้วก็บอนสีป้าเขียวด้วยเนาะวันนี้ป้าเขียวจัดโปรอะไรให้ป้าแมวเนี่ยเห็นว่ามีโปร
มีค่าส่ง
ค่าส่งเท่าไหร่ป้าเขียว
เหมา50 บาทค่ะปลายทาง่ 70 บาท
แน ถ้าเหมาโอนป้าเขียวขอ50 บาทท่านผู้ชมค่ะปลายทางป้าเขียวคิด70 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วป้าเขียววันนี้มีไม้ฟอร์มกอ แล้วก็ไม้ ต้นเดียว มีทั้งฟอร์มกอและต้นเดียวเนาะป้าเขียวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราเริ่มป้าแมวขอเริ่มตรงแววมายุราที่ป้ายเลยป้าเขียว นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาขอเริ่มที่แววมายุราก่อนนะคะ แววมายุราเขาจะเป็นบอนป้ายนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่นะ
มันมีป้ายกับไม่ป้ายอ่ะ
นี่นะคะอันนี้ป้ายนะคะ ป้ายแล้วมีต้นเนี้ยที่ไม่ป้ายต้นเดียวนะคะ หลุดป้ายนะ นอกนั้นป้ายหมดทุกต้นนะคะนี่นะคะนี่ป้ายทุกต้นเลยนะ
อ๋อป้ายเขียวป้ายชมพู
นี่นะคะท่านผู้ชมป้ายนะคะ เป็นบอนเป็นแววมยุราที่เขาป้ายนะจ๊ะป้ายเป็นแบบนี้สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมป้าเขียวต้นละเท่าไหร่จ๊ะ นี่นะคะท่านผู้ชมป้าเขียวให้ดูเลย150 บาทท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะคะแววมายุรานะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาด้านนี้ค่ะพญาเสวกเลยค่ะป้าเขียว
70 บาทค่ะ
กระถางละ70 บาท ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม กระถางละ70 บาททุกกระถางนะคะ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองจ้า
100นะ
ศิลาหุ้มทองกระถางละ100 บาทนะคะป้าเขียวให้นะ
อืม
ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่50 บาท กี่กระถางก็50 บาท โอนนะคะ ถ้าปลายทาง70 บาทค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนี่นะคะ เป็นบอนสีของป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมศิลาหุ้มทอง100 บาทนะคะเนี่ยนะป้าแมวขาดูนะ เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน
อ่อนพะร่วง
ด้านนี้เป็นพรพระล่วงนะคะท่านผู้ชมพรพระล่วง
70 บาท
ราคา70 บาทนะคะโอ้โหป้าเขียวขายถูกมากนะคะพรพระล่วง70 บาทเนาะ เจ้าจักรพรรดิป้ายแบบนี้นะป้าเขียวมี2กระถาง
อ่า
เท่าไหร่เอ่ย
มันนี่ใบมันนี่มันมีสองใบ
มี2ใบ
เอา130
กระถางละ130 บาทนะจ๊ะ FC ที่เคารพทุกท่าน130 บาทเนาะแล้วต่อมานี่นะคะ มนต์สวรรค์ของป้าเขียวขายให้ ยังไม่กัดสีเต็มที่นะคะมนต์สวรรค์ขายให้
70 บาท
70 บาทท่านผู้ชมนี่นะคะ70 บาทเนาะโอ้อันนี้อะไรนะป้าเขียวเหมือนมงกุฎ เหมือนมงกุฎเพชรเลย กระถางเท่าไหร่พี่
อืม 70เหมือนกัน
70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70เป็นฟอร์มโกนะไม่ใช่ต้นเดียวนะท่านผู้ชมค่ะ3ต้นนะคะ3ต้นนะ70 บาทพริกเกลือล่ะพริกเกลือก็3ต้นท่านผู้ชมค่ะ
70 บาทเหมือนกัน
เท่าไหร่ป้าเขียว
70 บาทเหมือนกัน
70 บาทท่านผู้ชมค่ะพริกเกลือก็70 บาทนี่ฟอร์มกอนะคะนี่นะคะนี่ก็ฟอร์มกอนะพริกกับเกลือนะคะท่านผู้ชม
จบพระนคร
จบพระนคร
70 บาทเหมือนกัน
70 บาทใช่ไหมป้าเขียว
ใช่มันมีอยู่สองต้น
ค่ะป้าเขียวได้ปล่อย70 บาทเลยนะคะสูงประมาณไม้บรรทัดนะคะจบพระนครนะแล้วต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมขาดูสิ
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์กัดสีสวยๆแบบนี้เลยเริ่มกัดสีสวยๆเลยเท่าไหร่ป้าเขียว
100ค่ะ
100 บาทท่านผู้ชมค่ะกระถางละ100 บาทนะคะทศกัณฐ์นะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นนะจ๊ะ ต่อมาเป็นเท้าพันตาค่ะเท้าพันตานะคะนี่นะคะป้าเขียวเขียนไว้80 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะเท้าพันตากระถางละ80 บาทจ้าม่วงมงคลมีอยู่1กระถางจ้าป้าเขียว
อ๋อ60 บาทอ่ะ
60 บาทนะคะเหลือกระถางเดียวนะ60 บาทนะจ๊ะม่วงมงคลนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ค่ะ
มีสองใบ
มี2ใบเนาะแล้วชายชนเหลือต้นเดียวนี่ล่ะ
ใช้ชน อ่ะ100เดียวอ่ะใครจะเอา
100เดียว100 <laughs> บาท100 <laughs> บาทจ้ะ FC นี่นะคะ100 บาทนะค่ะต่อมา
โอ้ยตายแล้วมีต้นเดียวไม่น่าขาย
น่าเก็บไม่เป็นไรปล่อยแล้วไปเลย <laughs> ต่อมาเป็นอัปสร
ไม่แล้วก็มาถามหลายต้นไง
เป็นอัปสรนะคะท่านผู้ชมอัปสรที่แผงนะคะแผงนะคะแผงไม่ป้ายแดงแบบนี้นะคะนี่นะคะทุกต้นเลยป้าเขียวเขียนว่า70 บาทจ้ะนี่นะคะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมราคา70 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ สวยๆเลย อันนี้อะไรเอ่ยป้าเขียว
จองถนนจองถนนกับอะไรไก่ทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไก่ทอง ไก่ทองประเสริฐใช่ไหม
ค่ะ
ไก่ทองประเสริฐกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
70เหมือนกัน
70 บาทนะคะท่านผู้ชมขาหนุมานจองถนนล่ะ
ถนน60
60 บาทนะคะ60 บาท ต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้สวยๆเลยค่ะ FC ที่เคารพนี่นะคะ ลูกไม้สวยๆทรงใบสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ สวยมากลูกไม้นะท่านผู้ชมจ๋าป้าแมวจะให้ดูทีละกระถางไปเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เหมือนอันนั้นเลยเหมือนตุลาการเลยเนาะลูกไม้อะไรเอ่ยป้าเขียวสวยมากท่านผู้ชม
ลูกไม้ผสมเพชรพระนครค่ะ
จ้ะ
เพชรพระนครมัน
ลูกไม้ผสม นี่นะคะท่านผู้ชมลูกไม้นะคะกระถางเท่าไหร่ป้าเขียว
70 บาทจ้า
70 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ผสมนะคะ กระถางละ70 บาทเลยโอ้โห ค่ะต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมค่ะโอ้โหลูกไม้เนี่ยดูสิท่านผู้ชม นี่ดูสิคะสวยๆเลยลายแบบนี้กระดูกใบชัดเจนนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ท่านผู้ชมดูสิคะสวยมากสวยจริงๆเลย นี่นะคะ สวย สวยมากเลยค่ะป้าเขียว ลูกไม้
ลูกไม้
ลูกไม้อะไรคะเนี่ย
ของอสงไขยผสมกับอับสรนะคะ
ลูกไม้อสงไขยผสมกับอัปสรสวรรค์
ค่ะ
ใช่ไหมป้าเขียว
ฟอร์มใหญ่ค่ะ
ฟอร์มสวยนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะสวยๆเลยนะนี่นะนับชั้นใบนะคะ
ฟอร์มใหญ่อยู่ เออ เหลืออยู่7กระถางค่ะ
กระถางเท่าไหร่จ้าป้าเขียว
80 บาทค่ะ
กระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้เหมือนอสงไขยเนาะ
ฟอร์มมันใหญ่ค่ะ
ใบเขา
มันมีใบกลมใบแหลม
จะกัดสีมากกว่านี้นะพี่
กัดกว่า
ใช่
มันกัดไปเรื่อยๆนี่ใบสุดท้ายใบสุดท้ายใบนี้
สวยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ 80 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละ 80 บาทเนาะ
เออ เออมันมี อย่างใบกลมใบยาว
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
มันจะกัดสี
ต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมค่ะศิลานักปราชญ์เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเริ่มกัดสีสวยๆมาแล้วนะ มี2กระถางจากกระถางเท่าไหร่จ้าป้าเขียว
150ค่ะ
150 บาทนะคะศิลานักปราชญ์เนาะ
เดี๋ยว ใบนี้ถูกก่อน
อันนี้โอ้โหนี่สวยจังเลยป้าเขียว
อันนี้ฟอร์มกอค่ะ
โฟมกอสวยๆเป็นโฟมกอทุกกระถางเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เนาะโฟมกอนะคะ
สองฝั่งโขงค่ะ
สองฝั่งโขง3ต้นบ้าง2ต้นบ้างบางต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะบางต้นเป็นใบแบบนี้นะเพราะว่ามันโดนแดดนะคะ
สอง
เดี๋ยวป้าแมวให้ดูดูไหนวะ
ใบมันห่อห่อ
ใบมันจะออกไม่ไหม้แบบนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมตัดทิ้งไปเลยป้าเขียวตัดทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวจะขีบเอากรรไกรขีบ
ป้าแมวตัดทิ้งเลย เพราะว่าไม่ต้องไปเสียดายป้าเขียวเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่เพราะว่ามันโดนแดดร้อนมากนะ
อืม อืมใช่แดดช่วงนี้ร้อน
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆแต่เป็นฟอร์มกอทุกต้นนะคะท่านผู้ชมฟอร์มกอทุกกระถางนะคะ
อ่า 150ค่ะ
150 บาทนะคะป้าเขียวเขียนไว้150
อ่า
บาทนะจ๊ะ
แต่ถ้าต้นเดียว80 บาทค่ะ
อ๋อมีต้นเดียวด้วย
ค่ะเผื่อลูกค้างบน้อย
นี่นะคะท่านผู้ชม มีกระถางเดียวนะคะ80 บาทนะคะสองฝั่งโขงนะ
ถ้ามีต้นเดียวอ่ะ80 บาทค่ะแต่ต้นเดียว
จ้ะโอ้ยลูกไม้อะไรนะป้าเขียวเป็นฟอร์มกอเลยนะ
ไออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไอ้นั้น
อะไร เป็นอะไรพี่
บันดาลทรัพย์
บันดาลทรัพย์เหรอคะ
อ่ะ100
100 บาทท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอเลยเหรอป้าเขียว
แต่บางทีก็มีสองต้น
นี่ท่านผู้ชมดูนะคะนี่
สองต้นใส่ไว้ให้สองต้นแต่ก็มีลูกแล้วนะ
บันดาลทรัพย์2 ต้น จ้ะ 2ต้นนะคะ
บางต้นไม้มันมีหัว
บันดาลทรัพย์กระถางละ100 บาทเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม
บันดา
บันดาลทรัพย์100 บาทนะคะนี่นะคะ เริ่มตะกัดสีมาแล้วนะกระถางละ100
อืม
บาทจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นเรือนหลวงเรือนหลวงเริ่มจะกัดสีนะคะท่านผู้ชมค่ะเริ่มมาแล้วนะคะ กระถางเท่าไหร่ป้าเขียว50 บาทป้าแมวขายให้นะคะ
ค่ะ50 บาท
50 บาทนะคะ
ย
อันนี้อะไรเอ่ย
อดมงกุฎค่ะอันนี้ต้นเดียวก็50 บาทค่ะ
ยอดมงกุฎต้นเดียวนะคะ ยอดมงกุฎต้นเดียว50 บาท แล้วฟอร์มกอแล้วจ๊ะ
ฟอร์มกอก็80 บาทค่ะ
ฟอร์มกอ80 บาทนะคะ ในกระถางมี2ต้นกับ3ต้นนะจ๊ะท่านผู้ชม ยอดมงกุฎนะคะ ฟอร์มกอเนาะ ฟอร์มกอ80 บาท ต้นเดียว50 บาทนะคะ ต้นเดียวรวมเรือนหลวงก็50ยอดมงกุฎ50นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยพี่เขียวสวยจังเลยวันศุกร์วันศุกร์เท่าไหร่เอ่ย
วันศุกร์ ร้อยร้อยค่ะ
ติดป้ายไว้นี่นะคะ อ่านตามป้ายนะคะ อะไร101
<laughs> วันศุกร์
100 บาทนะคะท่านผู้ชมขา100 บาทนะคะ วันศุกร์นะ กระถางละ 100 บาทจ้า
อันนี้ พังงาค่ะพังงามีสองกระถาง
จังหวัดพังงาเหรอ
จังหวัดพังงา
จังหวัดพังงา มี2กระถาง กระถางละ70 บาท โอ้โหท่านผู้ชมขายท่านใดที่อยู่จังหวัดพังงามาเอฟไปเลยนะคะ กระถางละ 70 บาทจ้านี่นะคะ
โอ้ ย
มี2กระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
เออ
เดี๋ยวป้าแมวพามาดูอีกด้านนี้นะจ๊ะ
เพราะเราต้องบวกอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมขาต่อมาด้านนี้นะคะป้าเขียวบอกว่าลูกไม้ฟอร์มกอฟอร์มกอเลยฟอร์มกอจริง ๆ มี3ต้นท่านผู้ชมขาดูสิคะกัดสีสวยแล้วนะนี่นะคะ ประมาณคืบหนึ่งนะคะ คืบกว่าๆแล้วนะป้าเขียวขอ
60 บาทค่ะ
60 บาทนะคะท่านผู้ชมขาฟอร์มกอนะคะ กระถางละ60 บาททำไมไม่ขาย50 บาทใบจะคิดง่ายๆ50 บาทแล้วป้าเขียว
โอเค
กระถางละ50 บาทนะคะ FC ไม่ต้องต่อเนาะป้าแมวต่อให้นะคะ กระถางละ50 บาทจ้าท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะคะ กระถางเป็นฟอร์มกอทั้งหมดนะจ๊ะนี่นะชอบสีไหนนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ อันนี้ฉันยังห่วงไว้ว่า
อะไร
มันสวยอะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเราไปเฮ้ย มาเข้ากล้องก่อน
ป้าเขียวห่วงค่ะ
โอ้ยสวยมากท่านผู้ชมค่ะเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้ จากเขาเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ โตขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
มันมีกระถางเดียว
นี่ท่านผู้ชมเวลาซื้อลูกไม้ของป้าเขียวเนี่ยป้าแมวให้ดูใบเขียวก่อนนะคะ ใบนี้ใบที่หน้าจอป้าแมวเลยนะ เป็นแบบนี้นะคะ ลูกไม้ท่านอื่นก็เหมือนกันนะคะ ที่เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าลูกไม้ไก่เนาะ ค่ะต่อไปเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
ค่ะ
จะเป็นออกชมพู
อ่าลาลา
กระดูกเขียวเนาะป้าเขียวเนาะสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะกระถางนี้ก็50
ลาลา
บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า50 บาทนะ นี่แล้วป้าแมวชอบแบบนี้นะชอบ ไม่เหมือนป้าเขียวเนี่ยชอบแบบนี้ โตขึ้นไปเขาจะกัดด่างเพราะป้าแมวเก็บไว้แล้วสวยจ้ะสวยค่ะตัวนี้สวย
เหรอ เหรอ เออ
สวยนะคะท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอนะ50 บาทจ้ะ
เดี๋ยวมันกัดไปเรื่อยอะค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมจากใบนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมขาใบนี้เป็นแบบนี้เนาะเนี่ยเป็นต้นเดียวกันนะคะนี่ท่านผู้ชมดูสิคะ
กัดไปเรื่อย อันนี้ใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายเห็นไหมคะ
อ่า
เขาจะสวยค่ะเนี่ยจากใบล่างมาขี้เหร่จังเลยดูสิคะท่านผู้ชมนี่นะป้าเขียวเลยเลี้ยงไว้ให้ดูว่าแบบใบขี้เหร่แล้วต่อมาเขาจะกัด มาเป็นแบบนี้จ้ะเขาจะกัดสีไปแบะไปอีกนะคะท่านผู้ชมจ๋าอุ้ยอันนี้ป้าแมวก็ชอบนี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่ป้าแมวชอบแบบนี้เนี่ย
น่ารักมันน่ารักค่ะมันน่ารัก
เป็นฟอร์มกอฟอร์มพุ่มนะคะ50 บาทนะ FC นะคะ ไม่รู้สิป้าแมวชอบลูกไม้เขียวอะแต่ว่าโตไปเขาไม่เขียวอะ
ใช่ใช่ไม่เขียวอ่ะมันจะกัดไปเรื่อยๆอ่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะ
ไม่แน่อ่ะไม่แน่อาจจะไม่อยู่แค่นี้ค่ะ
เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาดีไง
เพราะว่าเขายังโตไม่เต็มที่
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ดูนะ50 บาททุกกระถางนะจ๊ะนี่ท่านผู้ชม
มีทั้งกอแล้วก็ต้นเดียวนะคะ
นี่ อันนี้ยิ่งสวยท่านผู้ชมดูสิคะนี่เห็นไหมแคปหน้าจอเลยนะ50 บาทจ้า
มีทั้งกอแล้วก็ต้นเดียว
อันนี้กอก็สวยป้าเขียวนี่ป้าแมวเลือกหยิบให้สวยๆ F ดู FC ดูนี่นะคะท่านผู้ชมนี่สวยๆเลย50 บาทแล้วต้นเดียวล่ะต้นเดียวขายยังไง
อืม
เว้ยต้นเดียวอย่าไปเอาดีกว่าฟอร์มกอดีกว่า
อืมเพราะมันกอมันมีไม่กี่
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะฟอร์มกอสวยๆเลยเนาะ
ต้นเดียวก็มีนะลูกค้า
ท่านผู้ชมไงก็วิดีโอคอล
ถ้า F ไว้ก็ได้
อ๋อต้นนี้ต้นเดียวใช่ไหมป้าเขียวเท่าไหร่เนี่ยสวยนะเนี่ย
ก็เหมือนกันนะลูก
เท่าไหร่ ต้นละ
50 บาท
50 บาท
ไปได้ไหม
ไม่เอาฟอร์มกอดีกว่า
เอาแต่ต้นเดียวล่ะ
ต้นเดียวก็
40 บาทนะ
ต้นเดียวอ่ะก็คุยกับป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
เออต้นเดียวเพราะว่าฟอร์มกอมีไม่กี่ต้น
เนี่ยป้าเขียวกำลังเลี้ยงนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ฝักที่ป้าเขียวเอาไปผสมนะคะเพราะว่า เนี่ยจากเนี้ยป้าเขียวเขาโตซื้อไว้เก็บไว้เป็นฝักแล้วออกฝักออกดอกเนาะ
ค่ะค่ะ
ป้าเขียวก็ไปผสมกันนี่นะคะ นี่
กำลังโตค่ะ
ค่ะกว่าจะโตหาเราได้ก็3 เดือนนะคะกว่าจะเป็น
จะมาขายได้อ่า
แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม3 เดือนนะคะ3 เดือนกว่านะ
มีอย่างไรก็
ต่อมาเป็นนิลเสนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
มีอยู่กอเดียว
นิลเสนนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็น3ต้นเลยนะฝาก3ต้นเท่าไหร่ป้าเขียว
300ค่ะ
300 บาทอ่ะ300 บาทนะคะ ฟอร์มกอนะท่านผู้ชมนิลเสนนะจ๊ะค่าส่งอยู่ที่เหมาเหมา50 บาทนะคะท่านผู้ชมเหมาเหมา50 บาทนะปลายทาง70 บาทจ้า ค่ะ มาด้านนี้สุดท้ายนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นม้ากันทกะ อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกัน
เป็นไม้มีชื่อเหมือนกันแต่ลืมหมดเลย
จ้ะ 50 บาทเนาะ
ค่ะค่ะ50 บาท
50 บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทนะคะท่านผู้ชมบอกป้าเขียวเลยนะ
ไม้ฟอร์ม
มีม้ากันทกะป้าเขียวจะรู้เลยว่ามันมีต้นเดียวเนาะ
อืม
จ้ะเนี่ยฟอร์มกอแบบนี้50 บาทนะจ๊ะนี่นะคะสวยๆเลยนะโตไป
50 บาท
โอ้โหอันนี้ละไก่อะไรเนี่ยป้าเขียว
ไก่เดชา
ไก่เดชาฟอร์มกอเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยไปได้ไหม
ได้กอบึกๆอย่างเงี้ย
อืมเพราะมันมีตั้งห้าหกต้นนะคะ
จะ 100 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า100 บาทนะ
อืมมีกอเดียวมีกอเดียว
มีกอเดียวนะ
อืม
ปล่อย ไก่ราชาป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมไก่ราชาวดีป้าเขียวนะคะ ในกระถางมี2ต้นนะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะสวยๆนะ ขาย70 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วกวนอิมกับสหเดชะและป้าเขียว
50 บาท
50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกวนอิม50สหเดชะ50ไก่เดชาเอ้ยไก่ราชาวดี
ไก่เดชาก็มีไก่ราชาก็มี
อ๋อไก่ราชาวดี70 บาทจ้ะนะคะท่านผู้ชมจ๋านะคะ เป็นบอนสีสวยๆของป้าเขียววันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะโทร add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ วันนี้เย็นแล้วฝนมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พรใดที่ท่านให้ป้าแมวมาพรนั้นขอให้ย้อนกลับไปหาทุกท่านทุกครอบครัวนะคะ ทั้ง เราร่วมโลกกันในใบเนี้ยใบกลมๆของเราทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ถึงแม้น้องๆหนูๆทุกท่านก็ให้ได้รับพรของป้าแมวอันประเสริฐนี้ถึงท่าน ทุกคนให้มีความสุขความเจริญนะคะ
เขาไม่ฟังวันเกิดมาเหรอ
ค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ